这场精彩的较量，
ตกรอบแล้วครับ
分别是巴黎圣日耳曼
ฮะ เจอาอยู่ทีมโจดิไปต่อไม่ได้โจดิไป
和这球该有了吧？
เอ้ย
ต่อไม่ได้ก็
วี
这个
หลุด
แล้ว
绝佳机会啊！
และก็ต้องซัดไป
ยิง ดุย
门将把这球
แต่ก็
ก่อน
时间两队的状态来看的话，这球
เข้ามาได้อย่างสำเร็จ
มันลิกโดนแล้วเมื่อกี้อุ้ยซัดอีปัดครับ
很可能制胜球啊！我们能看到门将已经把他能做的都做了，
เต็มข้อ
เปเป้
无论把他换成其他任何人都很难做的比他更优秀。但现实又是如此的残酷，球毕竟还是进了。
เปเป้ ชื่อเป เปเป้ <laughs>
比赛在裁判的哨声中正式结束，上来就是一条好消息，比赛场地天气情况非常理想。
นัดที่สองครับ
จากตอนนั้นนะคะ
ปริเตะในบ้านครับ
我带来比赛的对阵双方分别畅通无阻。
อุ้ย อุ้ยเอาฉัน
มาดริกมาอีกแล้วเอา
อุ้ย เลบลิ
วินเจอา
给了
เลลุ
ไอเจอาอุ้ยชนเสาทะลุลูกนี้
平比分没有。
เอ้ยไม่
打
ยากสเต็ปข้อ
ตี
โอ
เตะเป้
ย
ช่วง
หรือเปล่าครับมาลองดูปิ้ว
姆巴佩，好机会啊！
อุ้ย
ครบแล้วครับ
他们成功获胜，
ทีมผู้ชนะก็คือ
挺进下一轮。这两个队比赛的焦灼。
เจ้าน้ำเงิน